มาอีกแล้วครับ มาอีกแล้วตั้มมาเลยครับ อัปเดตสต็อกรถบอดี้เกรด A ที่สำคัญรถบางคันเป็นรถบ้าน และไมล์น้อยมากๆครับ มีให้เลือกตั้งเก๋ง ห้า ที่นั่ง เจ็ด ที่นั่ง และ สี่ ที่นั่งแบบซีดาน ไปดูรถคันแรกกันเลยครับ รถคันแรกครับ เป็นรถเก๋ง ห้า ที่นั่งที่สำคัญเป็นรถบ้าน เลขไมล์เพียงแค่ สามหมื่น โล อุปกรณ์ครบ มี book service คู่มือเกียร์สำรอง เป็น Suzuki Swift หนึ่งจุดสอง จี แอล Max Edition ปี สองพันยี่สิบจุดยี่สิบเอ็ด สีดำเกียร์ออโต้ ปกติราคาอยู่ที่ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท แต่วันนี้ขายเพียงแค่ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทครับ รถคันที่ สอง ครับ เป็นรถเก๋ง ห้า ประตู สีส้ม เป็น Toyota Yaris หนึ่งจุดสอง ปี สองพันสิบหก ปกติราคาอยู่ที่ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท แต่วันนี้ขายเพียงแค่ สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทครับ รถคันที่ สาม ครับ เป็นรถเก๋งสีที่นั่งซีดาน เป็นรถบ้านเลขไมล์เพียงแค่ ห้าหมื่น โล เป็น Mazda สอง หนึ่งจุดสาม High Connect ปี สองพันสิบเก้าจุดยี่สิบ สีเทาดำ ปกติราคาอยู่ที่ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท แต่วันนี้ขายเพียงแค่ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทครับ รถคันที่ สี่ ครับ เป็นรถ เจ็ด ที่นั่ง เลขไมล์เพียงแค่ เจ็ดพัน โล เป็น Mitsubishi Xpander หนึ่งจุดห้า Cross ปี สองพันยี่สิบสามจุดยี่สิบสี่ สีเทาเกียร์ออโต้ ปกติราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท แต่วันนี้ขายเพียงแค่ หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทครับ รถคันสุดท้ายครับ เป็นรถ เจ็ด ที่นั่ง เลขไมล์เพียงแค่ สี่หมื่น โล เป็น Toyota Veloz หนึ่งจุดห้า Smart ปี สองพันยี่สิบสามจุดยี่สิบสี่ สีขาวเกียร์ออโต้ ปกติราคาอยู่ที่ หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท แต่วันนี้ขายเพียงแค่ หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทครับ รถเข้าใหม่ทุกคัน เป็นรถบอดี้เกรด A รับประกันให้ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วม ที่สำคัญ รับประกันหลังการขายให้ สอง ปี สาม ปี และ สี่ ปี สนใจรถติดต่อที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม ศูนย์ สาม ศูนย์ สาม ศูนย์ ศูนย์ หากคุณหารถรุ่นนี้อยู่ รถรุ่นนี้ไม่ควรพลาดครับ อย่าลืมโทรมานะครับ